ขึ้นโลโก้เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้กสทช.กทปส.นาข้าวเขียวขจีขึ้นตัวหนังสือปลัดซัมซูดิงเสียงหัวใจบนพื้นแผ่นดินพหุวัฒนธรรม ฝูงนกบินเหนือท้องนา ถนนชนบทมีรถเกษตรอเนกประสงค์ขับผ่านขึ้นตัวหนังสืออำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เกษตรกรเกี่ยวข้าวในนา ภาพฝูงแพะ
ขึ้นมาใหม่ๆเหงาครับเพราะว่าต้องห่างไกลจากครอบครัวห่างไกลจาก แม่ที่อยู่ภาคใต้แล้วก็มีภรรยาและก็ลูกๆที่ต้องห่างกันนะครับมาช่วงแรกๆก็เหงาเลยครับเหงามากแล้วก็ จนจะต้องมาปรับตัวเจอผู้คนในพื้นที่นะครับกว่าจะปรับตัวได้ก็ใช้เวลากันเป็นเดือนๆเหมือนกัน
ภาพทุ่งนาเห็นรวงข้าวเป็นสีเขียว มีทั้งฝูงนกและวัว
เป็นเวลาเกือบ1 ปีแล้วที่หนุ่มชาวมาลายูมุสลิมจากบ้านกูมุงตำบลช้างเผือกจังหวัดนราธิวาสขึ้นมาทำหน้าที่ปลัดอำเภอคนใหม่ของอำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซัมซูดิงสาและชายหนุ่มวัย30 ปีเหมือนต้องเผชิญความโดดเดี่ยวเดียวดายเพราะต้องห่างไกลจากบ้านเกิดและครอบครัวที่รัก
มาเป็นปลัดอำเภออยู่ อำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ย ก็ไม่นึกไม่ฝันว่าจะต้องมาอยู่ไกลถึงภาคกลางพอได้บรรจุเป็นปลัดอำเภออยู่ ไกลบ้านขนาดนี้นะครับก็มีความรู้สึกว่า คงจะต้องเป็นอะไรที่ยากมากในการปรับตัวเพราะว่าวัฒนธรรมในแต่ละพื้นที่คิดอยู่แล้วว่ามันจะต้องต่างกัน
ภาพด้านหน้าที่ว่าการอำเภอลาดบัวหลวง ปลัดซัมซูดิงในเครื่องแบบข้าราชการสีกากี
ต่างภูมิภาคต่างวัฒนธรรมต่างวิถีชีวิตคืออีกบททดสอบครั้งยิ่งใหญ่ทั้งในฐานะข้าราชการและความเป็นมุสลิม การอยู่ห่างจากครอบครัวที่มีทั้งแม่ภรรยาและลูกน้อยอีก2 คนบังเกิดเป็นความเหงาเกาะกินหัวใจ
ภาพลำคลอง สะพานข้ามคลองสีส้มเห็นป้ายเทศบาลตำบลลาดบัวหลวง ปลัดซัมซูดิงอยู่บนสะพาน จ้องมองลงไปที่ลำคลอง
พอมาถึงที่ลาดบัวหลวงจริงๆนะครับหรือ มาถึงที่พระนครศรีอยุธยาเนี่ย ความรู้สึกนั้นกลับไปเป็นคนละเรื่องกันเลยเพราะว่า คนที่ พระนครศรีอยุธยาเนี่ยกับคนภาคใต้ มีวัฒนธรรมประเพณีที่คล้ายคลึงกันเพราะว่ามีพี่น้องมุสลิมอยู่ในพื้นที่เยอะ นะครับ
ภาพมัสยิดจากระยะไกล ปลัดซัมซูดิงก้มลงกราบขณะที่ทำละหมาดร่วมกับชาวมุสลิมที่อยู่ในมัสยิด ปลัดซัมซูดิงทักทายชาวบ้านอย่างเป็นกันเอง
ความแตกต่างนะครับ เช่นในเรื่องของ อาหารการกินนะครับ แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย เพราะว่าคนภาคกลางเนี่ย โดยส่วนใหญ่เขาจะกินรสชาติจะหวานหวานมันๆหน่อยนะครับ ส่วนคนภาคใต้ก็จะเป็นลักษณะของการกินแบบเผ็ดๆเปรี้ยวๆเป็นพวกอาหารพวกปลาทะเลสักส่วนใหญ่ แต่พอมาอยู่ภาคกลางเนี่ย เนื้อเป็นสิ่งที่เจอกันทุกวันนะครับ ในส่วนของภาษา ในการ สื่อสารกันก็มีความแตกต่างนะครับ เพราะว่าคนภาคกลางเนี่ยก็จะพูดภาษาไทยล้วนนะครับ ส่วนอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็จะพูดภาษามาลายู ซึ่งชีวิตประจำวันก็จะใช้เป็นภาษามาลายูสักส่วนใหญ่
ภาพกว้างเห็นลำคลองและภูเขา พระอาทิตย์กำลังตกดิน ภาพแคบแสงอาทิตย์ลอดผ่านพุ่มไม้
จากชายแดนภาคใต้ที่มีแต่เรือกสวนและความทึบทะมึนของขุนเขา อากาศที่เย็นชื้น มาสู่ที่ราบภาคกลางที่มีแต่ทุ่งนากว้างไกลสุดตา แทรกด้วยโรงงานอุตสาหกรรมจำนวนมาก การเดินทางไกลมาถึงจุดนี้ต้องย้อนไปจุดเริ่มต้นของซัมซูดิง กว่ามาถึงจุดนี้ เขาคือหนึ่งในเหยื่อผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เมื่อพ่อผู้เป็นเสาหลักของครอบครัว เสียชีวิตลงด้วยน้ำมือของโจรร้าย นับเป็นคืนวันที่ยากลำบากของเด็กหนุ่มในวัยเพียงชั้นมัธยมปลายเท่านั้น
ในช่วงที่ผมเรียนอยู่มัธยมศึกษาตอนปลายเนี่ยในช่วงรอมฎอนนะครับ ก็จะมี คนร้าย 4 คนนะครับ ขับมอไซค์มา 2 คันได้ยิงพ่อนะครับเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะครับ สิ่งที่ผมคิดตอนแรกเลยคือชีวิตของผมขาดเสาหลักแล้ว
ภาพเหตุการณ์การก่อความไม่สงบใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ภาพทุ่งนา กระต๊อบยกสูง ปลัดซัมซูดิงยืนอยู่ที่สะพานสีส้ม
นับเป็นวินาทีที่เขาเองในวัยนั้นไม่มีทางรู้ว่าชะตากรรมจะนำพาชีวิตไปสู่จุดไหน หากไม่มีโอกาสที่เรียกว่าโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ ดำริของพระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ที่สอดประสานสองมือโอบอุ้มหนุ่มน้อยคนหนึ่งเอาไว้ คงไม่มีปลัดอำเภอลาดบัวหลวงคนใหม่ที่ชื่อซัมสุดิงสาและ
ฝูงนกบินเหนือท้องนา ภาพทุ่งนา เห็นรวงข้าวเป็นสีเขียว เกษตรกรเกี่ยวข้าวในนา ภาพฝูงแพะ ภาพกว้าง ปลัดซัมซูดิงเดินไปทางฝูงแพะ ขึ้นโลโก้ เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้ เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้ กสทช กทปส ภาพกว้าง ทุ่งนามีถนนตัดผ่านเห็นบ้านเรือน เกษตรกรกำลังเกี่ยวข้าวในนา ภาพชาวบ้านในคลองกำลังลงแหจับปลา ทุ่งนาเขียวขจี เห็นรวงข้าวสีเขียว ภาพกว้างทุ่งนา
การสูญเสียคุณพ่ออันเป็นเสาหลักของครอบครัวไม่ได้ทำให้ซัมสุดิงสาและสูญเสียความฝัน และจากเยาวชนผู้ด้อยโอกาสที่ได้รับเลือกเข้าร่วมโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ 8 คือก้าวเล็กๆที่ผลักดันเขามาไกลแสนไกล
สำหรับสานใจไทยสู่ใจใต้นะครับ โครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ผมก็ไม่คิดเลยว่าจะได้เข้ามาโครงการตั้งแต่แรกนะครับ เพราะว่า สมัยเรียนอยู่มัธยมเนี่ยผมก็ ต้องออกมาจากบ้านนะครับทำงานตั้งแต่ม.ปลายนะครับ อยู่ร้านอาหารจนมีโครงการ ตัวโครงการถึงโรงเรียนก็ประชาสัมพันธ์ทางโรงเรียนก็สมัครมานะครับสัมผ่านการสัมภาษณ์จนถึงประกาศผลรายชื่อมาว่าเราสามารถเรามีสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการนะครับ เมื่อเข้าโครงการแรก ๆเลยนะครับ ก็ ทางโครงการเขาก็จะให้แนวคิดหรือให้หลักคิดในการ อยู่ในสังคมของสังคมพหุวัฒนธรรม
ภาพพลเอกเปรม ติณสูลานนท์และคณะ ภาพเยาวชนในโครงการ สานใจไทยสู่ใจใต้
โครงการสานใจไทยสู่ใจใต้จึงเป็นดั่งพี่เลี้ยงที่ช่วยประคับประคองจนถึงวันนี้ เขาคือข้าราชการผู้มุ่งมั่นทุ่มเทกับการทำงาน สมดั่งปณิธาน เกิดมาต้องทดแทนบุญคุณแผ่นดิน ความเหงาอ้างว้างห่างไกลครอบครัวกว่า1,000 กิโลเมตร ซัมสุดิงอดทนและมุ่งมั่นทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด เพราะสิ่งนี้คือสิ่งที่เขาสัญญากับตัวเองและครอบครัวเอาไว้
ช่วงที่เหงามากๆนะครับ ก็ผมจะใช้วิธีการลงพื้นที่ไปเจอผู้คนไปเจอพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่
ภาพด้านหน้าที่ว่าการอำเภอลาดบัวหลวง ปลัดซัมซูดิง เปิดประตูขึ้นรถกระบะสีบอล ภาพรถกระบะแล่นอยู่บนถนน ขับรถมาจอดหน้าบ้าน ลักษณะเป็นบ้านไม้ มีสองหลังติดกัน ปลัดซัมซูดิงลงจากรถกระบะ ระเบียงบ้านประดับด้วยธงชาติไทย ปลัดซัมซูดิงและชาวบ้านจำนวน2 คน สวัสดีทักทายกัน ทั้งหมดนั่งคุยกันที่ใต้ถุนบ้าน
ประสานการทำงานได้ดีมากเลยกับกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมีอะไรจะถึงกันหมดครับเด็กที่มาอยู่ก็ดู เรียบร้อยดีทุกคนครับ คือเขาจะเชื่อฟัง ก็ไม่มีปัญหาที่ว่าให้หนักใจอะไรไม่มีอยากให้อยู่นานๆครับ เพราะปอ โดยมากที่ว่าเป็นปลัดมารับหลวงอิสลามจะไม่ค่อยมีมา ท่านก่อนมีผู้หญิงมาคนก็อยู่ไม่นานก็ไป นี่ปอแก พูดง่ายๆตอนนี้ เข้าได้แทบทุกบ้านแล้ว ในตำบลสามเมืองเพราะว่าอิสลามเยอะ
ภาพโรงเรียนวิทยานนท์ กลุ่มนักเรียนมุสลิมเดินขึ้นชั้นเรียน ภาพกว้างวัดลาดบัวหลวง ภาพด้านหน้าห้องสมุดวัดลาดบัวหลวง ปลัดซัมซูดิงเดินเข้ามาในวัดลาดบัวหลวง หอระฆังที่มีลวดลายเป็นสีทอง ภาพแคบปลัดซัมซูดิง
ท่านปลัดซัมซุดิงนะฮะก็มาก็เป็นท่านเป็นคนที่ แสวงหาความรู้เพิ่มเติมแล้วก็ศึกษานะครับก็ท่านก็ขยันนะฮะเพราะที่นี่ก็จะเป็นสังคม มีทั้งพุทธและมุสลิมนะครับที่นี่ก็สัดส่วนประมาณ 40-60 เป็นพุทธ 60 มุสลิม 40% ก็จะ ท่านซัมซุดิงท่านก็จะทำลงพื้นที่นะครับไปพบผู้นำพบ ราษฎรท่านก็จะเป็นคนเคร่งครัด เขาเรียกเคร่งศาสนา ท่านก็จะไปละหมาดทุกวันศุกร์
กระจกใสมีตัวหนังสือฝ่ายความมั่นคงติดอยู่ ชายใส่เครื่องแบบอาสาสมัครรักษาดินแดนนั่งทำงานอยู่ที่คอมพิวเตอร์ จากนั้นเขาลุกขึ้นถือเอกสารนำไปให้ปลัดซัมซูดิง
อัธยาศัยดีครับก็คือ เขาจะมุ่ง เรื่องการทำงานนะครับเพราะว่าพื้นเพตรงนี้ก็คือจะมี หมู่อิสลามเนี่ยก็คือจะเยอะนะครับผมคิดว่าเขาก็ น่าจะ ปรับตัวแล้วก็อยู่ ปรับตัวอยู่ด้วยกันได้ครับระเบียบวินัยครับ มีระเบียบวินัยครับ ก็คือคอยกำชับ สายงาน กำชับอส.ก็ให้ทำตามระเบียบวินัยครับอย่างเคร่งครัดครับ
เหมือนโดดเดี่ยวบนพื้นที่ต่างภูมิภาคและวัฒนธรรม แต่ซัมสุดิงไม่เดียวดายนัก เมื่อภายในตัวอำเภอลาดบัวหลวง มีครอบครัวอุปถัมภ์ในโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ ที่เคยรับเยาวชนในโครงการรุ่นแล้วรุ่นเล่า เมื่อทราบข่าวการมาของปลัดอำเภอคนใหม่ ที่เป็นเยาวชนโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ จึงพร้อมยื่นมือเข้าโอบอุ้มดูแล ราวกับเป็นหนึ่งในสมาชิกครอบครัวคนหนึ่ง
ดีใจเลยค่ะ ว่าเป็นเด็กของสายใจไทยได้มาเป็นปลัดอำเภอที่นี่ ดีใจเลยบอกเราก็รีบบอกเลยนะ มาทานข้าวที่นี่มาละหมาดกันที่นี่เลยนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็รีบชวนเขาเลยนะเขาก็บอกครับครับ เจอลูกชายลูกชายก็บอก ลูกชายบอก มาทีแรกเราบอกให้นอนนี่เลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเขามีที่พัก คือดีใจอะว่าเป็นเด็กของสายใจไทย เราก็ดีใจเด็กสายใจไทยก็เก่งได้มาเป็นปลัด
ภาพกว้างลำคลองเห็นบ้านเรือน ภาพมัสยิดในยามเย็น
ความเหงาอาจช่วยบรรเทาลงได้บ้าง ด้วยน้ำใจของครอบครัวอุปถัมภ์ในโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ ในอำเภอเล็กๆของภาคกลาง แต่สิ่งที่ไม่อาจทดแทนได้ คือครอบครัวที่ยังอยู่ชายแดนภาคใต้ ความห่วงหาอาทรยังเป็นสิ่งที่ติดค้างภายใน การเดินทางกลับบ้านเกิดที่นราธิวาสจึงเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง
ปลัดซัมซูดิงขับรถอยู่บนถนน ป้ายบอกทางมุ่งหน้าสู่จังหวัดนราธิวาส รถขับมุ่งหน้าไปบนท้องถนนผ่านบ้านเรือน ทหารถือกระบองไฟจราจร ยืนโบกรถที่กำลังขับผ่านด่านตรวจ ขึ้นโลโก้เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้กสทช.กทปส.ภาพเรือกอและตัวหนังสือจังหวัดนราธิวาส รถไฟวิ่ง ชาวมุสลิมนั่งอยู่ท้ายรถกระบะ มอเตอร์ไซค์จอดติดไฟแดง รถยนต์ขับผ่านด่านตรวจ ปลัดซัมซูดิงขับรถอยู่บนถนน ปลัดซัมซูดิงจอดรถที่หน้าบ้าน จากนั้นเดินเข้าไปในบ้าน
สลามอะลัยกุม
กล่าวคำทักทายคุณแม่ที่ยืนรออยู่
ก็ด้วยความคิดถึง ครอบครัวนะครับเพราะว่า นราธิวาสกับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ย 1,000 กับอีก200เกือบ300 กิโลเนี่ยเป็นความห่างไกลที่ทำให้เราคิดถึงมากนะครับ
ภาพถนนสองข้างทางเป็นป่า ปลัดซัมซูดิงเดินบนถนนดินแดง
ดังนั้นพอมีโอกาสมีเวลามีจังหวะที่พอเหมาะงานที่นู่นก็ สามารถที่จะมีเวลาว่างนิดหน่อยนะครับ ก็ขอกลับมาเยี่ยมครอบครัวที่ นราธิวาสนะครับคิดถึง มะที่อยู่ที่บ้านนะครับเพราะว่าท่านก็มีอายุมากแล้วนะครับสุขภาพที่ ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ ก็พยายามหาเวลามาตลอดที่จะพอมีเวลาว่างก็จะกลับมาหาแล้วก็กลับมาเยี่ยมมาตลอดนะครับแต่ในครั้งนี้พิเศษหน่อยตรงที่ว่า จะรับครอบครัวจะรับลูกและก็ภรรยาไปอยู่ที่อำเภอลาดบัวหลวงด้วย
แม่ปลัดซัมซูดิงร่ำลาหลานและลูกชาย แม่เดินมาส่งที่รถ รถออกเดินทาง แม่โบกมือลา ภาพแคบดอกราชพฤกษ์สีเหลืองอร่าม ภาพกว้างอพาร์ตเมนต์ ปลัดซัมซูดิงลูกสาวทั้งสองและภรรยาเดินยิ้มแย้ม
แรกๆมาที่นี่ผมก็กังวลนะครับว่าลูกๆเขา จะสื่อสารกันยังไงเพราะว่าเขาไม่เคยได้ยินภาษาไทยกันแบบพูดจาแต่ละวันการสื่อสารแต่ละวันของเขาเขาไม่เคยได้ยินนะครับเขาจะได้แต่บางคำเช่นการกินข้าวหิวข้าวนะครับ ขอน้ำอย่างเงี้ยเขาก็พอฟังได้แต่ในเรื่องของการสื่อสารที่เป็นประโยคเนี่ยลูกๆก็ยังไม่เป็นก็มีความกังวลครับว่า ลูกเราจะปรับตัวได้ไหมแล้วก็จะอยู่ที่นี่ได้ไหมก็ ช่วงแรกๆที่พามาก็หนักใจอยู่เหมือนกันครับ
ลูกสาวจับมือปลัดซัมซูดิงลูกสาวเล่นกระดานลื่น ยิ้มแย้มอย่างมีความสุข ปลัดซัมซูดิงจูงมือลูกสาวทั้งสอง มีภรรยาเฝ้ามองลูกสาวยิ้มแย้ม
ครอบครัวตอนนี้ก็ลูกๆเริ่มจะปรับตัวได้บ้างนะครับเพราะว่าลูกๆใช้ภาษามาลายูที่บ้านไม่สามารถใช้ภาษาไทยได้เท่าไหร่นะครับ พามาอยู่ที่นี่นะครับผมก็พยายามที่จะพาลูกๆไปเจอกับ เด็กๆในพื้นที่นะครับแล้วก็เจอครอบครัวอุปถัมภ์เพื่อที่เขาจะได้สัมผัสบรรยากาศแล้วก็ จะได้เรียนรู้ภาษาไทยด้วยนะครับตอนนี้ก็ทั้งครอบครัว ก็ปรับตัวได้มากนะครับ
ภาพดอกบัวบานสีขาว ภาพกว้างอพาร์ตเมนต์
ชีวิตในวันใหม่ที่เคียงข้างด้วยภรรยาและลูกๆ เป็นการเติมเต็มกำลังใจการทำงานของปลัดอำเภอหนุ่มจากชายแดนภาคใต้ แม้จะมีปัญหาการปรับตัว แต่ทุกอย่างกำลังคลี่คลายไปสู่ทางที่ดี เขาก้าวลงพื้นที่อย่างไม่ต้องกังวลใจอีกแล้ว จากเด็กหนุ่มที่สูญเสียพ่อผู้เป็นที่รักไปกับสถานการณ์ความไม่สงบ โครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ หยิบยื่นโอกาสให้เขาเติมเต็มความฝัน เปลี่ยนความโศกเศร้าเป็นความมุ่งมั่น ทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด เพื่อดูแลครอบครัวที่เหลืออยู่แทนพ่อ และตนเองก็ถึงเส้นชัยของชีวิตในหน้าที่ข้าราชการของแผ่นดิน ที่เขาภาคภูมิใจ
เกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดินนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ผมยึดมาเป็นคติตั้งแต่เด็กๆนะครับ หลังจากกลับจากโครงการสานใจไทยนะครับ คำว่าเกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดินเป็นสิ่งที่ ผมคิดว่าทุกคนในประเทศไทยนะครับ ต้องมีในหัวใจ เพราะว่า ถ้าเราไม่ตอบแทนบุญคุณแผ่นดินไม่ทำความดีต่อแผ่นดินนะครับ แล้วแผ่นดินเราจะเป็นยังไงนะครับ
ฝูงนกบินเหนือท้องนา ภาพแคบ เห็นรวงข้าวเป็นสีทอง ชาวบ้านลงแหจับปลา
และเป้าหมายหลังจากนี้ของปลัดอำเภอหนุ่ม ไม่ได้งดงามสวยหรูเหมือนที่ใครบางคนฝัน เขาแค่ขอเก็บเกี่ยวประสบการณ์และความรู้ รอวันเวลาที่เหมาะสม จะเดินทางกลับบ้านเกิดที่จังหวัดนราธิวาส นำทุกสิ่งที่เขาได้รับจากการทำงานในพื้นที่พหุวัฒนธรรม และใฝ่ฝันจากโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ กลับไปเผชิญหน้ากับสิ่งที่ฝังลึกอยู่ในแผ่นดินบ้านเกิด นำผ่านแนวคิด มือบนผู้ให้ ไปส่งต่อให้น้องๆรุ่นหลังต่อไป
มาที่นี่ลักษณะก็เหมือนมาเรียนรู้วิถีชีวิตที่นี่ แล้วก็ จะนำวิถีชีวิตที่นี่ หรือว่าเรียนรู้ประสบการณ์เอาประสบการณ์จากที่นี่ไปใช้ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ถามว่าเราอยากจะกลับไหมกลับครับ เพราะว่าเราอยู่ภาคใต้ เรารู้ดีว่าเราจะต้องแก้ปัญหาภาคใต้ในเชิงแบบไหนในลักษณะยังไง ผมมองเรื่องของเยาวชนนะครับ เพราะว่าผมมองว่า จะแก้ที่ผู้ใหญ่หรือว่าแก้ที่ คนที่มีอายุที่ดำเนินชีวิตมานานในพื้นที่ภาคใต้แบบเป็น10 ปีมาแล้วเนี่ย อาจจะแก้ยากหน่อย แต่ถ้าวันนี้เราเริ่มที่เยาวชน เราเริ่มที่เด็กนะครับ สร้างหลักคิดสร้าง ความคิดให้เขาในเชิงบวกที่สำคัญที่สุดตอนนี้ก็ ผมเองก็ ร่วมก่อตั้งชมรมสานใจไทยสู่ใจใต้ของจังหวัดนราธิวาสนะครับทีนี้พอได้มาบรรจุเป็นข้าราชการที่นี่นะครับก็ต้องให้รุ่นน้องให้เพื่อนๆที่อยู่ทางใต้ได้ดำเนินการต่อดังนั้นเมื่อกลับไปอยู่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับผมเองก็สามารถที่จะไปช่วยงานของชมรมสานใจไทยสู่ใจใต้ของนราธิวาสต่อปัจจุบัน ผมนี่ฝันว่า นอกจากที่เราจะเป็นข้าราชการที่ดีแล้วนะครับ ความฝันของผมอีกอย่างหนึ่งก็คือจะต้องส่งต่อน้องๆที่อยู่ข้างหลังของผมอีก นะครับให้เขาได้ ไปดำเนินชีวิตในทางที่ดีนะครับ ความฝันนอกจากจะฝันในเรื่องส่วนตัวแล้วผมยังฝันว่าสังคมในพื้นที่ภาคใต้จะต้องได้รับการแก้ไขโดยเยาวชนและก็ชาวบ้านผู้ใหญ่ที่มันร่วมมือกันมากกว่านี้
ฝูงนกบินเหนือท้องนา ภาพแคบเห็นรวงข้าวเป็นสีทอง เกษตรกรเกี่ยวข้าวในนา ปลัดซัมซูดิงคุยกับชาวบ้าน ภาพทุ่งนามองเห็นมัสยิด ปลัดซัมซูดิงก้มกราบขณะที่ทำละหมาดร่วมกับชาวมุสลิมที่อยู่ในมัสยิด ภาพแคบ ปลัดซัมซูดิง ขึ้นโลโก้ สานใจไทยสู่ใจใต้
สวัสดี หลานๆทุกคน ขอให้ คิดว่า เราเป็นปู่เป็นหลานกันจริงๆ อยากให้ทุกคน ตั้งอกตั้งใจ ที่จะเรียนรู้คำว่า ความเป็นไทยและความเป็นธรรม มันจะเป็นประโยชน์แก่ตนเอง แก่ครอบครัว
ภาพพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ ประมวลภาพกิจกรรมเยาวชนในโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ ตัวหนังสือพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานคณะกรรมการอำนวยการโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้คณะกรรมการอำนวยการโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้คณะกรรมการดำเนินการโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ขึ้นโลโก้กสทช.กทปส.ผลิตโดย ทีเอ็นเอ็น ช่อง 16 ขึ้นโลโก้เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้ ทีเอ็นเอ็น ช่อง 16 ทันโลกทันเศรษฐกิจทันทุกความจริง